แม่บ้านประจัญบาน
ตอนย้อนตะตอนย้อนตะตอนย้อนตะตอนย้อนฮะ
น่ากลัวมาก ฝ้าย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 เป็นอะไรอ่ะไม่สบายหรือเปล่าเมื่อกี้อาการยังไม่กำเริบเลยนะเธอกินยาหรือยังอ่ะ
บ้าฉันไม่ได้เป็นอะไรทั้งนั้นฉันแค่แสดงท่าทางให้เข้ากับร้านอาหารเหนือนั่นไงจ้าเพราะว่าร้านนี้เนี่ยเขาว่ากันว่าอร่อยแบบลำแต๊ๆเลยเจ้า
โอ้ยฝ้าย
ตอนย้อนตะตอนย้อน
ลำแต่แต่เนี่ยเขาหมายถึงอร่อยนี่ก็ลำอยู่ได้มาคนละลำกันแหมนี่ก็แถจังไม่คุยกับฝ้ายแล้วดีฝ่าจะคุยกับน้องมิ้นนะคะเพราะว่าน้องมิ้นเนี่ยนะคะเขาจะพาไปร้านม่านเมือง
ฮะ ทำไมอ่ะ อืม
ซึ่งอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลนะเธอซอยรามคำแหงหนึ่งร้อยสิบหกเท่านั้นนะคะ
อือหือ ว้าว
ร้านนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นร้านอาหารเหนือแบบต้นตำรับเธอแล้วก็ใส่ใจในเรื่องของคุณภาพอาหารมากๆอยากรู้ไหมว่าใส่ใจขนาดไหน
อืม อยากรู้
ถ้าอยากรู้นะคะตอนนี้ตามน้องมิ้นไปกันเลยจ้าน้องมิ้นจ้า
ที่พักหลักร้อย ของอร่อยหลักสิบ
สวัสดีเจ้าคุณผู้ชมและเจแอร์เจปุยนะเจ้า วันนี้ในช่วงอร่อยหลักสิบมินจะพาคุณผู้ชมนะเจ้ามากินอาหารเหนืออุ้ยบอกเลยร้านนี้เนี่ยล้ำขนาดเจ้าโอ้ยแหมคุณผู้ชม เอาเป็นว่าพูดไม่ค่อยถนัดพูดปกติดีกว่านะคะ จะบอกว่าวันนี้ค่ะมินจะพาคุณผู้ชมมาแนะนำร้านอาหารเหนือ ซึ่งที่นี่นะคะเขาขายอาหารเหนือแท้ๆเลยค่ะ ชื่อร้านว่าร้านม่านเมือง โอ้โห แหมพูดขนาดนี้อยากจะลองไปชิมอาหารเหนือแท้ๆแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชมตามมินมาเลยดีกว่า เข้ามาเนี่ยเหมือนอยู่ที่ร้านอาหารภาคเหนือเลยล่ะค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าเจ้าของร้านเนี่ยนะคะ เป็นคนเหนือจังหวัดลำพูนค่ะ เขาได้เนรมิตบ้านไม้หลังนี้นะคะ ให้เป็นร้านอาหารค่ะ ซึ่งตกแต่งด้วยไม้ทั้งหมดเลยนะคะ และที่เก๋อีกอย่างหนึ่งนะคะ จะเห็นได้ว่าด้านบนค่ะ เขาจะใช้ถาดสังกะสีนะคะ ซึ่งเป็นศิลปะของทางเชียงใหม่แล้วก็ทางภาคเหนือค่ะ เอามาเป็นของประดับตกแต่งนะคะ รวมถึงถ้วยชามนะคะ ก็ยังเป็นสังกะสีเรียกได้ว่าบรรยากาศเนี่ยกินใจสุดๆเลยค่ะ และร้านนี้นะคะเขายังเปิดมาถึง สิบห้า ปีค่ะคุณผู้ชม เรื่องรสชาติเนี่ยไม่ต้องพูดถึงต้องอร่อยแน่นอน โอ้โห คุณผู้ชมตรงนี้เนี่ยนะคะ เป็นจุดบริการผักสดๆของทางร้านค่ะ ที่ลูกค้านะคะสามารถหยิบไปทานได้ฟรี ซึ่งผักที่อยู่ตรงหน้ามีเนี่ยนะคะ เป็นผักเมืองเหนือทั้งนั้นเลย แต่ละอย่างเนี่ยนะคะคุณผู้ชมน่าทานสุดๆเลยค่ะ เราก็สามารถเลือกทานได้เลยนะคะ แต่เลือกทานแล้วเนี่ยต้องทานให้หมดนะคะคุณผู้ชมถ้าทานไม่หมดเนี่ยโดนปรับนะ และที่สำคัญค่ะ ผักทุกชนิดเนี่ยนะคะ ทางร้านเขาปลูกเองด้วยค่ะ แหมคุณผู้ชมเมื่อตะกี้อิ่มตากับบรรยากาศไปแล้วนะคะ ตอนนี้ขอมาอิ่มท้องกับของอร่อยหลักสิบของทางร้านม่านเมือง หรือภาษากลางนะคะ ก็คือร้านม่านเมืองนั่นเองค่ะ เรามาดูทีละอย่างเลยนะคะ คุณผู้ชมอย่างแรกค่ะ นี่ ชุดพริกน้ำปูหน่อต้ม มันคืออะไร มันก็คือน้ำพริกค่ะคุณผู้ชมและหน่อต้มก็คือหน่อไม้นั่นเอง ซึ่งหน่อไม้ของทางร้านพิเศษมากๆเลยนะคะ เขาอะส่งตรงมาจากพะเยาเลยค่ะ ซึ่งหน่อไม้เนี่ยจะไม่มีกลิ่นคาวเลยค่ะคุณผู้ชม รับรองเลยว่าสดแน่ๆ และอันนี้พริกน้ำปูคืออะไร มันคล้ายๆกับเป็นวิธีการถนอมอาหารของทางภาคเหนือนะคะ มันคล้ายๆกับกะปินั่นแหละ อุ้ยหอมอ่ะ แต่ว่ารสชาติมันจะจัดจ้าน เดี๋ยวเรามาชิมกับหน่อไม้นะคะ คุณผู้ชมค่ะ น้ำพริกคือรสชาติแบบว่าแซ่บจี๊ดจ๊าดมากเลย แล้วหน่อไม้คือสดจริงๆ และอย่างที่บอกนะคะว่ามันไม่มีกลิ่นเลยอ่ะ ชุดพริกน้ำปูหน่อต้มชุดนี้เนี่ยนะคะ ราคา เจ็ดสิบเก้าบาทค่ะ แล้วมาต่อกันเลยค่ะกับอันนี้ค่ะ เรียกว่าจอผักปังกับแหนม เรียกง่ายๆมันคือแกงส้มทางภาคเหนือนั่นเองค่ะ และที่สำคัญเขาใส่แหนมอ่ะไม่เคยกินแกงกับแหนมมาก่อนเลยนะ ผักอันนี้เนี่ยคือจะเป็นผักปังนั่นเองค่ะคุณผู้ชม ซึ่งผักปังเนี่ยสามารถเอาไปทำเมนูอาหารได้หลากหลายอย่างนะคะ เดี๋ยวมาชิมกันนะคะ อืมคุณผู้ชมอร่อยมากเลยอ่ะคือรสชาติอย่างที่บอกนะคะ ไม่จัดเกินไปแล้วก็ไม่จืดเกินไปค่ะ จานนี้นะคะ จอผักปังกับแหนมราคา เก้าสิบเก้าบาทค่ะ มาต่อกับจานนี้เลยค่ะ ที่เรียกได้ว่าถ้าไปภาคเหนือเนี่ยก็ต้องทานกันนะคะ กับข้าวซอยน่องไก่นั่นเอง และของทางร้านนะคะเขาก็จะแยกเครื่องเคียงมาค่ะ นี่พริกเผานะคะ ใครชอบเผ็ดก็ใส่ไปเลยเนาะ แล้วก็ แคบหมูค่ะ ซึ่งพี่เจ้าของร้านบอกว่าคนเหนือเนี่ยค่ะเขาเนี่ยทานแคบหมูเคียงคู่กับทุกเมนูอาหารเลยค่ะ น่ากินสุดๆ อืม อืมข้าวซอยนะคะ กลิ่นเนี่ยหอมกะทิมากเลยค่ะ แล้วไก่ก็นุ่มมากๆเลยนะคะ ข้าวซอยน่องไก่จานนี้ราคาเพียงแค่ ห้าสิบห้าบาทเท่านั้นค่ะ แล้วก็มาต่ออีกอย่างหนึ่งที่ขึ้นชื่อมากเลยสำหรับภาคเหนือนะคะ ก็คือแกงฮังเลนั่นเอง สีสันแบบน่าทานสุดๆเลยค่ะ บางคนอาจจะคิดว่าอาหารเหนือจะจืดๆนะ แต่ของทางร้านอะคือรสชาติทุกอย่างมันเข้มข้นนะคะ เป็นอาหารเหนือแท้ๆแต่รสชาติเนี่ยค่อนข้างแบบจัดนิดนึงเนาะแกงฮังเลจานนี้เนี่ยนะคะ ราคาอยู่ที่ เจ็ดสิบบาทเท่านั้นค่ะคุณผู้ชม และทั้งหมดนี้นะคะก็คือของอร่อยหลักสิบที่มิ้นมาแนะนำให้กับคุณผู้ชมค่ะ ถือว่าเป็นอาหารเหนือแท้ๆที่หาทานยากนะคะ ในกรุงเทพค่ะ ถ้าใครนะคะอยากมาชิมอาหารเหนือแท้ๆที่ร้านม่านเมืองนะคะ สามารถมาได้ค่ะ ร้านตั้งอยู่หมู่บ้านสัมมากรหัวมุมซอย สิบหก นั่นเองค่ะ เปิด สิบโมงถึง สามทุ่มหยุดทุกวันอังคารนะคะ และใครนะคะที่เป็นคออาหารเหนือห้ามพลาดเลยค่ะ ต้องมาชิมให้ได้นะคะโอ้บอกเลยว่าล้ำขนาดเจ้า แต่ว่าเจ๊แอร์กับเจ๊ปุยฝ้ายนะคะ ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวทางเนี้ยลำเผื่อค่ะ จัดให้เต็มอิ่มไปเลย เพราะว่ามันอร่อยมากๆเลยค่ะ ขอไปกินต่อนะคะ
โอ้โห น้ำลายไหลเลยจ้า
ไม่ใช่เห็นผู้ชาย
ไม่ใช่สิ ฉันเห็นเมนูอาหารแล้วฉันก็อยากจะทานนะคะ
อ๋อ
นี่ไม่บอกไม่รู้เลยนะว่าอยู่ในกรุงเทพ ฉันคิดว่าอยู่ที่แบบเชียงใหม่ เชียงราย อยู่ภาคเหนือแล้วเราก็แวะทานอาหารเหนือกันเนี่ย
อืม
คือเขาใช้ความเป็นธรรมชาติ เน้นความเป็นธรรมชาติมากๆคุณผู้ชมค่ะ
ใช่
ใช้ใบตองมารองอาหาร รู้สึกได้เปลี่ยน feel ในการทานอาหารไปอีกแบบหนึ่งอีกอะ
สำหรับฉันนะชอบนี้เลย
อืม
ชุดพริกน้ำปูหน่อต้ม ที่เขาคัดสรรหน่อไม้ดีๆนะเธอคุณภาพดีๆ
อืม
มาจากพะเยา
อร่อยจริงๆค่ะคุณผู้ชม งั้นเดี๋ยวฉันขอโทรสั่งก่อนนะ ฉันกลัวหมด
นี่เดี๋ยวสิรอฉันด้วยเพราะว่าตอนนี้นะคะ
อืม
ต้องลาคุณผู้ชมกันไปก่อนค่ะ แต่ว่าคุณผู้ชมนะคะ
ค่ะ
สามารถเข้าไปติดตามนะคะ หรือว่าเล่นเกมลุ้นของรางวัลกับเราได้นะคะที่ Facebook Fanpage แม่บ้านประจัญบานค่ะ
ถูกต้อง ใช่ค่ะ หมดเวลาของเราสองคนแล้วนะคะ คุณผู้ชมสามารถติดตามชมรายการได้ ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง เวลาบ่ายโมงตรงนะคะ สำหรับวันนี้แม่บ้านประจัญบานรุ่นจิ๋วยังเราก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ